กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้าในเนาะค่ะน้าในเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปจับกระดาษเนาะค่ะ จับขึ้นมาก็เห็นตัวเลขเนาะค่ะตัวสีแดงเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิจับได้ตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าในพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กสวัสดีค่ะน้านัยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้าในค่ะ
ในค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้านัยเนาะค่ะ หลังจากที่น้านัยปล่อยตัวเลขไปงวดก่อนค่ะท่านผู้ชมก็เข้าตรงๆเนาะค่ะ งวดนี้น้านัยฝันล่ะค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจังไดก็ให้น้านัยเว้าสู่ฟังเนาะน้านัยฝันว่าจังไดคะ
วันนี้ฝันว่ามีคนเอากระดาษมาให้เป็นกองๆเลยแบบเสี่ยงเลขเสี่ยงเบอร์น่ะนะ
ค่ะ
เขาจะเอาเขียนเลขไว้จักสิได้ตัวใดตัวใดจับขึ้นมาก็จับกระดาษขึ้นมามันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนาะ
อืม
ใช่กระดาษแบบเขาบ่ได้ม้วนนะวางไว้วางไว้จับมาก็บ่มีตัวเลขจับมามีตัวเลขแต่จับไปจับมาพอเห็น75
ค่ะ
75กับ18แต่คนน่ะนั่งแซวคนหลายแฮงจับได้75กับ18
ค่ะ เพิ่นเขียนใส่ในกระดาษไว้บ่
ครับเขียนใส่ในกระดาษไว้
เพิ่นพันไว้บ่
บ่พันแบบว่าอันคนเพิ่นงุมไว้นะ
อืมเพิ่นงมไว้
เราเปิดออกมาก็ว่างเปล่าเปิด
อืม
ค่ะ
มาก็ว่างเปล่าแต่เปิดมาทีนี้เห็น
ค่ะ
โอ้
75
ตัวหนังสือนี่สีใดน้าใน
สีแดงๆเลยล่ะ
อู้สีแดงเนาะรอบนี้เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
รอบนั้นที่น้าในเพิ่นว่าเห็น179นั่นขนาดสีบ่แดงเนาะ
สีขาวเลยเนาะ
สี
สี
แม่น
ขาวเนาะ
ธรรมดา
คือธรรมดา
ค่ะสีธรรมดา
แต่ว่ารอบนี้ถือว่าชัดเจนเนาะน้าใน
ครับ
แดงทั้งสองโตเลยบ่น้านัย
แต่ เห็นได้ทั้งสองตัวเลยเจ็บมันใบละสองตัวอันหนึ่ง75อันหนึ่ง18
แดง
ค่ะ
ทั้งสองขุมเลย
ทั้งสองอันเลย
โอ้
ก็จังว่าคิดตื่นขึ้นมายามเช้าก็จำให้ไว้จำให้ไว้หัวเมื่อยามมื้อคืนมาก็ลุกขึ้นมาท่องจำไว้จำไว้ย้านหลงนะ
ค่ะ
ค่ะ
หัวเมื่อประมาณตี 1ตี 2แล้วลุกมาเข้าห้องน้ำปวดเหี่ยวนะ
ค่ะ
ค่ะ
หัวเมื่อพอดีแต่ว่าคนหลายแฮงคนนั่งนั่งนั่งแซวนั่ง
นั่งล้อมเบิ่งแล้วใน
นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งข้อยจับขึ้นมาเบิ่งจับขึ้นเบิ่งคล้ายๆไพ่ก็บ่แม่นไพ่แต่เป็นกระดาษขาวๆสี่เหลี่ยมเรานี่นะ
อืม อ๋อ ค่ะ
แข็งแข็งหรืออ่อน
กระดาษ อ่อนๆกระดาษแบบใบปลิวเรานี่ล่ะแบบนี้นี่ล่ะแต่หากเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมน้อย
ค่ะ
ก็โตธรรมดาเรานี่ล่ะเนาะน้า
อืม
ๆเออ
นัยเนาะ
ก็เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาจับเบิ่งคล้ายๆเสี่ยงเลขเบิ่งกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆสินั่งเล่นไพ่ก็บ่แม่นเล่นไพ่นะ
อ๋อ หุ้ม
ค่ะ
ค่ะ
ทาเบิ่ง
ครับ
โอ้
หมู่ก็ท่าเบิ่งนำ
ไม่ ก็น่าสิเป็นแบบว่าเขามาหุ้มท่าเอาเลขนำน้านัยเนาะ
เบิ่งนำกันน่ะนะ
อืมค่ะ
ค่ะ บัดนี้คนที่มาหุ้มมาล้อมนั่นรู้จักบ่น้านัย
บ่รู้จัก จักไผจักไผเป็นไผ
เป็นผู้หญิงผู้ชายปะปนกัน
ผู้หญิงผู้ชายปะปนกัน
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
ผู้หนุ่มผู้กลางคนนั่นล่ะ
รวมๆกันบ่
รวมๆกันปนๆกัน
พอเพิ่นเห็นตัวเลขที่น้านัยเปิดมาแล้วตัวแดงจึ่งครึ่งนี่พวกเพิ่นพากันว่าจั่งใดน้านัย
เพิ่นก็เว้ากันแซวๆติ
อืม
แต่หากแต่เห็นแต่คนแต่บ่ได้เห็นรูปหน้ารูปตา
อืม อ๋อค่ะ
บ่เห็นรูปลักษณ์ลักษณะคือจั่งเราแนมเห็นกันจั่งซี้
อืม
ค่ะ
พ่อจะว่าพลิกเบิ่งเลขเห็นเลขแล้ว คนบ่เห็น
เห็นคนธรรมดาแต่บ่ได้เห็นรูปเห็นบ่ได้เห็นภายหน้าภายตา
บ่
อืมเห็น
หมาย
บ่ได้เห็นหน้าตา
รูปร่างแต่ว่าหน้าตาบ่เห็นเห็นแต่รูปร่าง
บ่เห็นเห็นแต่คนธรรมดาเรา
ส่วนลุมเห็นบ่
เห็น
บ่เห็นแต่หน้า
บ่เห็นแต่หน้า
โอ้
คิดว่าเป็นคนหรือผี
แนวนี้คิดว่า
เห็นคร่าวๆ
ลักษณะนี้
แบบบ่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเขานะ
ค่ะ
คล้ายๆมีคนเว้าอยู่ก็นั่งนำอยู่แต่หั้นบ่ได้เห็นรูปลักษณ์เห็นหน้าเห็นตานั่นนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะ
เห็นแต่ส่วนลุมเนาะ
ครับ
บ่เห็นใบหน้าที่ชัดเจนเนาะแต่ว่าพอมองออกอยู่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายจั่งซี้รู้ค่ะ
บ่เห็น พอรู้ได้ยินเสียงเสียงเว้าเสียงปาก
แต่ว่าใบหน้าที่ชัดเจนนั่นคือบ่เห็น
แม่น
บ่แม่นผีมาท่าเอาเลขซะบ่น้านัย
จั่งว่าแหล้วบ่เห็นหน้าเห็นตาใดแต่หากเห็นส่วนนี้ส่วนนี้แค่นี้นะ
ค่ะ ค่ะ
บ่เห็นรูปลักษณ์บ่เห็นหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ใบหน้าแต่หน้าตาน่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ยินเสียงเว้าเสียงปากนะ
อืม
ค่ะ
คันแนวนี้เขาว่าผีแล้วเนาะ
ค่ะอาจเป็น
ค่ะ
อืม
ผีเนาะ
จั่งว่า
คันบ่เห็นหน้านี่หน้านี่สิ
บ่แน่ใจบ่นั่นน่ะ
บ่แน่ใจ
บัดนี้ผู้ใดเอามาให้กระดาษมาให้เปิดน้านัย
ก็หมู่เพิ่นล่ะเอามาวางไว้ให้
อืม
ก็จับคล้ายๆนั่งเล่นไพ่ก็บ่แม่นไพ่มันเป็นกระดาษสีขาวๆ
ค่ะ
อืม
ข้อยก็จับข้อยก็จับจับมาเบิ่ง
เหมือนไปเล่นเกมอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่เนาะน้านัยเนาะ
เออคล้ายๆแต่หากเห็นเลขก็จำไว้ว่ามั่นใจแรงเดะไว้โทรบอกเออบอกอ้าย75กับ18นั่น
อืม
กระดาษนี่มันมีจักแผ่นอยู่หั่น
กระดาษหลายเติบอยู่จับขึ้นมาจับขึ้นมาอันมันก็ว่างเปล่าว่างเปล่าบ่มีตัวเลขนะแต่ว่าจับขึ้นมาน่ะมันจับไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเห็นเลขเห็น75เห็นชัดเจนแล้ว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
75ไปก็จับไปอีกจับไปอีกมันยังหลายแผ่นจับจนเบิดมาพ้อ18อีก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะเห็นเลขสองคุ้มแค่นั้นล่ะ
อื
ค่ะ
มค่ะค่ะ
ก็นอนคิดนอนท่องอยู่เดะนี่
โอ
17เอ้ย 1 75 18 75 18ก็นอน
้ ค่ะ
อืม
นอนคิด
โอ๊
ค่ะ
ย้านลืม
ว่าให้อ้ายฟัง
ยค่ะ
เนาะ
อื้อย้านลืม
ค่ะ
เข้าห้องน้ำได้ท่องบ่หูเมื่อขึ้นมาน่ะ
สิโทร ฮะ
ตอนเข้าห้องน้ำท่องบ่ หูเมื่อขึ้นน่ะ
ตอน ตอนเข้าน้ำก็คิดนำเลขอยู่ก็คิดนำเลขต่อฝันนั่นล่ะ
ย้านลืม
ฝันหลายมื้อแล้วบ่น้านัย
ค่ะ
ฝันว่าเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ
อืม
บัดนี้ตัวเลขที่น้านัยเห็นนี่สองขุมนี่น้านัยมักตัวใดแรง
มัก75แรงกว่าหมู่
โอ
แต่ 18ก็
บ่
้
มักคือกัน
ค่ะ แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าตัวมักส่วนตัวเลยคือ75
แต่ว่าสิตัดตัวใดทิ่มก็บ่ตัดเพราะว่า
บ่
ต้องซื้อ
อืม
อย่างละใบแหล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะอย่างละใบ
ได้มาเป็นโตคักปานนี้เพิ่นให้มาเป็นโตปานนี้ก็ เอาล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะน้าในเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะงวดบ่หันก็เสียดายเนาะค่ะบ่ได้มาติดตามค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็เดินทางมาฮอดหม้องฮอดบ่อนฮอดเรือนฮอดซานน้าในล่ะค่ะท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมค่ะ มาก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะน้าในเนาะ
ครับ
โตแดงจึ้งครึ่งสองขุมเน้นๆเลย
ถ้าสามตัวนั่นไหนคือมักตัวใดสิเอาเขา
สามตัว
เอาตัวใดใส่
ค่ะ
ค่ะ
บ่มีสามตัวงวดนี้ได้แค่สองตัวส่ำนั้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
น้าในเพิ่นก็บ่มักสามเนาะเพิ่นมักสอง
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นอาจารย์เดียวเด็ดอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่มีอีหลีจับมาใส่ก็บ่ได้เพราะ
ค่ะค่ะ
แม่นค่ะ
ว่ามันได้ส่ำนั้นอีหลี
แม่น
ค่ะค่ะ
ตามความฝันนะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันน้านัยนี่บรรยากาศตอนนั้นนั่นอยู่เรือนหรืออยู่ไส
ตามความฝัน
บ่ได้อยู่เรือนอยู่หม้องใดดอกหม้องใดหม้องหนึ่งนั่นล่ะ
โอ้
เป็นที่โล่งโล่งโจ้งโล่ง
โอ้ ที่โล่งเลย
บ่แม่นสิอยู่ในเรือนในหยังทึบๆเดะที่โล่งนั่งโล่งแจ้ง
ค่ะ อื
สิออกแบบว่าอยู่เดินเนาะ
ม
อยู่เดินนั่นล่ะ
อืมอยู่เดิน
แต่ว่าคนหลายเหลือเกิน
แต่ว่าบ่มีแดดมันหยังอากาศธรรมดาอากาศส่ำนี้ล่ะอากาศเพลินๆเพลินๆส่ำนี้
อื มค่ะค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่นมาให้โชคแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวสีแดงกัน
ก็ได้ส่ำนี้คือส่ำนี้คือตามความฝัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราสิไปงัดแงะเอาตัวอื่นมาใส่บ่ได้คือ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ส่ำนั้นคือส่ำนั้น
บ่ได้ ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าได้ส่ำนั้น
น้าในมั่นใจ
แม่น
แต่สิแม่นบ่แม่นก็บ่
คักเนาะ
ค่ะ
รู้เพราะว่าผมก็ว่าได้
ค่ะ
ค่ะ
ส่ำนั้นตาม
ค่ะ
ให้
ความฝัน
ค่ะเอาไปเป็น
ไปเป็นแนวทางซ้ำ
ค่ะ
แนวทาง
นี่แม่นบ่น้า
ได้
ค่ะ
ใน
ส่ำนี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะความฝันของน้าในก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะแม่นบ่
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณน้าในหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณ
ะ
ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้ำในเนาะค่ะน้าในนี่เพิ่นฝันว่ามีคนมาล้อมเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นเอาเลขเนาะค่ะที่เป็นกระดาษเนาะค่ะเพิ่นจับกระดาษขึ้นมาเพิ่นก็เห็นตัวเลขเนาะค่ะเพิ่นก็เห็น75ค่ะ18ค่ะเพิ่นจับขึ้นมาสองแผ่นเนาะค่ะเป็น75กับ18ค่ะท่านผู้ชมก็มีคนมาลุ่มเบิงเนาะค่ะลุ่มเทิงผู้ชายเทิงผู้หญิงเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็มาลุ่มเบิงน้าในเอาเลขเหมือนคนสิมาเอาเลขนำน้าในเนาะค่ะก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งเนาะค่ะ1 เมษายน 2567ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ